โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Assoluto Racing ครับผมก็มีหลายๆคนขอผมมาเยอะมากนะครับนั่นก็คือพี่อั๋นสอน drift หน่อยงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสอน drift อย่าเรียกว่าสอนเลยแล้วกันนะครับเรียกว่าเป็นการแชร์ แชร์ประสบการณ์นะเป็น guideline ให้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะออกแนวมีสาระนิดนึงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับที่กำลังแบบว่าอยากจะ drift นะครับผมเอาละมาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าการ drift คืออะไรครับถ้าพูดตามความเข้าใจของผมนะมันคือการควบคุมรถที่กำลังจะเสียอาการหรือกำลังที่จะแบบท้ายปัดจะหมุนติ้วๆเป็นลูกข่างเนี่ยแหละแต่มันยังไม่ถึงกับหมุนนะครับคือการบังคับรถที่มันกำลังเสียอาการเนี่ยให้ไปได้ตลอดทั้งโค้งประมาณนั้นนั่นแหละคือการ drift นะครับแล้วการ drift เนี่ยมันทำให้เข้าโค้งเร็วขึ้นเหรอสำหรับผมมันก็ไม่ได้เร็วนะ แต่มันเท่ครับมันเท่มากๆนะลองคิดดูดิเราสามารถควบคุมรถที่กำลังเสียอาการได้ไปตลอดทั้งทางอ่ะโหมันเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยนะผมคิดว่ามาสอน drift เกมนี้น่าจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าทุกคนก็น่าจะเข้าถึงได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นเกมฟรีนะแถมเล่นในโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะเอารถเดิมๆนะก็คือเจ้า เอ อี แปดหก นะครับรถเดิมเลยนะ แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้านะครับขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผมรถเดิมๆเครื่องเดิมๆเดิมทุกอย่างเดิมยันยางอะนะดูซิว่ามันจะ drift ได้ไหมสำหรับด่านที่ผมแนะนำนะให้ไปฝึกหัด drift นะครับนั่นก็คือสนามบินนะผมเพราะว่ามันกว้างมากมันเป็นพื้นที่โล่งๆที่กว้างๆนะครับง่ายต่อการฝึก drift มากนะครับแล้วก็เราก็ปรับเวลาให้เป็นสิบนาทีไปเลยนะฮะแล้วก็อันดับต่อไปนะครับ traction control นะครับ traction control เนี่ยมันคือตัวช่วยที่ทำให้รถเราเนี่ยล้อไม่ฟรีนะครับถ้าเราไปเปิดเต็มร้อยปุ๊บเนี่ยล้อเรามันก็จะไม่ฟรีพอล้อเราไม่ฟรีมันก็จะ drift ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปิดไปเลยนะครับ traction control นะครับ เอ บี เอส เปิดไว้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับระบบเบรกซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วก็จะเปิดจะปิดก็แล้วแต่นะครับต่อไปเป็น Steer Assist Steer Assist เนี่ยมันคือตัวช่วยเลี้ยวนะครับผมเวลารถทำการ drift เนี่ยมันจะต้องหันพวงมาลัยคืนไปอีกทิศทางหนึ่งอะอธิบายยังไงดีวะเออเอาเป็นว่าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้มันจะช่วยให้เราเลี้ยวได้ smooth มากขึ้นนะครับเปิดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับต่อไป Diff Accel นะครับ Diff Accel เนี่ยมันคืออารมณ์คล้ายๆเหมือน Diff Lock นะครับทำให้ล้อหลังอ่ะทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยหมุนพร้อมกันนะครับซึ่งรถ drift เนี่ยเขาต้องการแรงส่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพื่อจะดันตัวเขาไปได้ตลอดทั้งทางเราก็เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับยิ่งเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยล้อซ้ายกับล้อขวาเนี่ยจะหมุนพร้อมกันนะครับแต่ถ้าเราปิดนะครับล้อทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเนี่ยจะจะทำงานแบบอิสระนะครับผมมันจะหมุนได้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแรงส่งมันจะไม่ค่อยมีนะครับก็เปิดเต็มร้อยไปเลยนะครับต่อไปก็ยางลมยางอันนี้ก็ยังไม่ต้องไปปรับก็ได้นะครับผมอ่ะผมใส่ยาง street เลยยางเดิมๆมากับรถนะครับ ลมยางเดิมไม่ต้องไปปรับนะครับ แหมเห็นไหมสนามบินมันกว้างมากทุกคน มันเป็นอะไรที่กว้างโคตรๆนะครับ เราก็จะขับไปตรงพื้นที่ที่มันโล่งๆนะครับผม แนะนำว่าให้ปรับเป็นเกียร์แบบเปลี่ยนเกียร์เองอะนะครับ หรือเป็นเกียร์ manual นะครับ เพราะว่าเวลา drift แล้วเนี่ย เราจะต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราไปใส่เกียร์สี่เกียร์ห้า drift อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไงอยู่นะครับ เกมมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะ ต่อไปครับ ผมแนะนำว่าให้มาตั้งค่าตรง config นะครับผม แล้วก็ให้เลื่อนไปที่ตรง Camera นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น drift นะครับ มันจะเป็นมุมกล้องสำหรับ drift นะครับ เวลารถปัดแล้วเนี่ย มันจะ drift ได้ง่ายกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้ วิธี drift นะครับ วิธีฝึก drift ง่ายๆเลยก็คือ drift วนก่อนนะครับ ก็คือเลี้ยวทางไหนก็ได้ ทางซ้ายทางขวาก็ได้นะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งไปเลย อ่า เหยียบไปเลยครับ ให้รถมันปัด อ่า ให้รถมันปัดแบบเนี้ย เราจะเริ่ม เราจะเริ่ม อ่า ค่อน ค่อนข้างที่จะเริ่มรู้สึกแล้วว่ารถเราเนี่ยมันจะปัดประมาณไหนนะครับ อ่า เราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ เราจะเริ่มเนี่ยรู้แล้วว่ารถเรามันจะปัดเยอะปัดน้อยนะครับ คราวเนี้ยขั้นต่อไปนะเนี่ย เมื่อเราเริ่มจับจังหวะได้แล้วเนี่ย เรา เราก็เริ่มปล่อยครับผม แต่ยังเหยียบคันเร่งค้างอยู่นะ อ่า สมมุติผมไปทางซ้ายนะครับ ก็เหยียบคันเร่งไว้เลย อ่า ถ้ารถยังไม่ปัดก็แนะนำว่าให้ดึงเบรกมือนะครับ ช่วยให้รถมันปัดนะครับ อ่า เอาใหม่ แล้วก็ดึงเบรกมือ อ่า พอรถเริ่มปัดปุ๊บ คราวนี้เรา เราจะเริ่มปล่อยนะครับ อ่า พอรถเริ่มปัดปุ๊บปล่อย อ่า เห็นไหม เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เลี้ยวขวา เหยียบคันเร่ง พอรถเริ่มปัด ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่ามันไม่ปัดนะ ให้ดึงเบรกมือ แล้วก็ปล่อย อ่า ปล่อยนี่ไม่ใช่ปล่อยคันเร่งนะ ปล่อยพวงมาลัยครับ เดี๋ยวมันจะคืนพวงมาลัยให้เราเองนะครับ แล้วก็ดึง แล้วก็ปล่อย อ่า เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า เอ้ย รถเรานี่มันปัดประมาณไหนนะครับ จากนั้นเรา เราก็ค่อยทำอย่างนี้เรื่อยๆครับ ดึงเบรกมือ อ่า แล้วก็ปล่อย อ่า อย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ อ่า แค่นี้แหละ ทำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะชินว่ารถเราเหวี่ยงขนาดไหนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำเป็นวงกลมครับผม ซึ่งทำไม่ยากทุกคน เราก็ไปหาเสาไฟนี่เลย เสาไฟที่สนามบินนะครับ อ่า คราวนี้เราจะมาทำวงกลมนะครับ รอบเสาไฟสนามบินนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเวลารถเราเหวี่ยงออกเนี่ย มันจะต้องคืนพวงมาลัยขนาดไหนนะครับผม เอาล่ะ เราก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ทำไปวงกลมนะ ก็ขับรอบไปเลย แล้วก็ดึงเบรกมือให้รถมันปัดนะครับ ถ้ามันปัดเยอะก็ต้องปล่อยคันเร่งนิดนึงนะครับ แล้วค่อยเหยียบต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แนะนำว่าให้ออกมาห่างๆหน่อยนะครับ อย่า อย่าไปใกล้มากเกินนะครับผม อ่า แล้วก็ทำเป็นวงกลมแบบนี้ อ่ารอบรอบเสาไฟไปนะครับ เนี่ยพอเราเริ่มรู้ว่ารถเรามันจะเหวี่ยงขนาดไหน เราก็จะทำประมาณนี้แหละ เนี่ย ทำไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะชินนะครับ จนกว่าเราจะชินว่ามันจะเออนั่นแหละจนกว่ามันจะชินน่ะนะครับผม จนกว่าเราจะรู้ว่าเราจะต้อง คืนพวงมาลัยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ใช้คันเร่งขนาดไหนนะครับ นะ ก็จะประมาณนี้ครับผม วิธีการฝึก drift นะครับรถเดิมๆเนี่ยถ้าจะเอาไป drift เนี่ยมันค่อนข้างจะควบคุมได้ยากมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ไปแต่งก่อนดีกว่านะครับต่อไปก็จะเป็นการจูนรถนะครับเอารถไปแต่งก่อนครับอันดับแรกนะฮะมาเราก็จะเอาเจ้าแปดหกคันนี้ไปแต่งกันครับอันดับแรกเลยนะครับไปที่ Customize นะครับผมกดเข้าไปเลยฮะแล้วก็ไปที่ Performance นะครับกดเข้าไปเลยก็แต่งทุกอย่างนะครับผม เพิ่มแรงมงแรงม้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับยิ่งแรงม้าเยอะก็ยิ่ง drift ได้ง่ายๆสบายๆนะครับไม่ต้องใช้คันเร่งเยอะนะครับผม อ่ะ ก็แต่งไปแบบ Racing เลยนะครับเพราะว่าถ้าแต่งแบบ Racing เนี่ยมันจะได้ปรับอะไรได้เยอะนะครับผม อ่ะเฟืองเกียร์แบบ Racing ไปเลย โช้คก็แบบ Racing นะครับ ก่อนที่จะมาแต่งรถก็อย่าลืมไปเก็บตังค์กันก่อนนะครับผม <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเข้ามาเอ้าพี่อันผมไม่มีตังค์แต่งนะครับผม <laughs> เจริญละนะฮะยางยางสำหรับ drift นะผมแนะนำให้เป็นยาง slick นะครับแต่ถ้าใครแบบว่าตังค์ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เอาเป็น semi-slick ก็ได้นะหรือถ้าตังค์ยังซื้อ semi-slick ไม่ได้ก็เอาแค่สปอร์ตก็พอนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมใส่สักสปอร์ตก็พอนะฮะ เพื่อประหยัดงบนะครับผมเออตังค์เกมนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะ <laughs> น้ำหนักนี่ก็สำคัญนะครับ ถ้าเกิดรถยิ่งเบายิ่งดีครับผมรถ drift เนี่ยถ้ามันจะให้ drift สวยๆได้ตลอดทั้งทางเนี่ยแรงม้ามันต้อง พอมีนะครับผม ผมแนะนำสัก สามสี่ร้อย ม้าเอออย่างต่ำนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถหนักๆนะแต่อย่างแปดหกครั้งนี้หนักหนักแค่เจ็ดร้อยโลเองอะเพราะฉะนั้นสองร้อยกว่าม้าก็โอเคแล้วนะครับ เออลืม อันดับต่อไปอย่าลืมมาตรงนี้ครับผม stand นะครับผมไปปรับโช้คนะฮะโหลดลงมาหน่อยอ่ะต่อไปเราก็จะไปหัด drift กันต่อนะครับผม คราวนี้ก็ไปสนามเดิมแหละไปสนามบินนั่นแหละไป let's go เดี๋ยวจะสอนว่าจูนอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับอ่ะ อันดับแรกเลยหน้านี้เราก็ทำตามครั้งคราวที่แล้วนะครับผมเราก็ปรับแค่ให้ล้อหลังอ่ะมันมีแรงส่งเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปมาดูตรงยางครับผม ยางเมื่อกี้เราใส่ยางสปอร์ตไปแล้วใช่ไหมก็อย่าลืมเปลี่ยนฮะอย่าลืมเปลี่ยนว่าเราต้องใส่ยางสปอร์ตด้วยนะครับอืมเท่านั้นเองนะครับส่วนลมยางก็ยังไม่ต้องไปปรับก็ได้นะครับแล้วแล้วแต่คนชอบนะครับถ้าเกิดปรับน้อยเนี่ยหน้ายางมันก็จะเกาะถนนเยอะนะครับผมแต่ถ้าปรับแข็งปุ๊บหน้ายางมันก็จะไม่ค่อยเกาะนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยมาปรับกันทีหลังนะครับผมต่อไปเฟืองเกียร์ครับผม เฟืองเกียร์เนี่ยผมแนะนำว่าปรับแค่เฟืองท้ายอย่างเดียวก็ได้นะครับ รถ drift เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องใช้ความเร็วสูงอยู่แล้วนะครับผมก็ปรับมาค่อนข้างใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับ ยิ่งเฟืองใหญ่ก็ยิ่งวิ่งได้ไม่เร็ว แต่ว่าเราจะได้แรงแล้วก็ช่วงเปลี่ยนเกียร์ที่ดีกว่านะครับ คือออกตัวดีว่างั้นเถอะนะครับ อ่ะ ต่อไปอันที่สำคัญคือตรงนี้ครับผม มาดูที่ anti roll bar ก่อนดีกว่านะครับ anti roll bar เนี่ยจะมีทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ผมจะให้จำแค่อย่างเดียวคือ anti roll bar หลังแข็งท้ายปัด อืมจำแค่นั้นพอแล้วที่เหลือมันจะสลับกันไปหมดเลยนะครับ มันจะตรงกันข้ามนะครับ ก็อารมณ์ประมาณว่าถ้า anti roll bar ข้างหลังแข็งเนี่ย มันจะทำให้ over steer ค่อนข้างที่จะออกได้ง่ายออกได้มากขึ้นนะครับ ยิ่งยิ่งปรับเยอะท้ายยิ่งปัดนะครับ ซึ่งถ้าด้านหน้าเนี่ยปรับเยอะมันจะ under ครับผม หรือว่าหน้าดื้อนั่นเองนะครับผม หรือถ้าข้างหลังปรับอ่อนมันก็จะ under ข้างหน้าปรับแข็งมันก็จะ under เออจำไว้แค่นี้สลับกันก็พอนะครับ ประมาณนั้น อ่ะผมก็จะปรับ anti roll bar นะ ข้างหลังไว้สัก ศูนย์จุดศูนย์จุดแปด แล้วกันประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการให้มัน over steer เยอะๆหน่อยนะครับ ต่อไป max steer angle นะครับ max steer angle คือมันคือการหันพวงมาลัยนะครับผม ยิ่งปรับเยอะมันก็จะยิ่งหันพวงมาลัยได้เยอะมากขึ้นนะครับ ซึ่งรถ drift เนี่ยจำเป็นที่จะต้องหันพวงมาลัยเยอะๆเข้าไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดหันพวงมาลัยไม่เยอะเนี่ยเวลาท้ายปัดเกินไปปุ๊บเนี่ยมันจะแก้อาการไม่ได้ครับผม เพราะว่ามันเลี้ยวได้นิดเดียวนะครับ มันก็จะหมุนติ้วเป็นลูกข่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องทำให้รถเราเนี่ยเลี้ยวได้เยอะๆนะครับผม ต่อไป Ackerman Angle นะครับ มันคือมุมที่ล้อทางด้านหน้าเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ยิ่งเราปรับเยอะเนี่ยมันจะทำให้ล้อซ้ายและล้อขวาเนี่ยเลี้ยวเท่ากัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ปรับให้มันสุดไปเลยนะครับ ล้อหน้าทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเนี่ยมันจะได้หันไปทางเดียวกัน หรือมุมองศาเดียวกันนะครับ เออ ประมาณนั้น ต่อไปครับ ต่อไปเป็น camber นะครับ camber เนี่ยมันก็คือปรับล้อแบะ ธรรมชาติของรถ drift แล้วเนี่ยเขาจะใช้ล้อหน้าในการเลี้ยวเข้าโค้งถูกไหม และเวลาเรา drift เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะ drift ในโค้ง ซึ่งรถ drift มันวิ่งทางโค้งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องปรับล้อหน้าให้มันแบะๆครับ เพื่อจะได้ไปรับกับโค้งนั่นเองนะฮะทำให้ล้อหน้าเนี่ยสามารถเกาะถนนเวลาอยู่ในโค้งได้มากขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าปรับเยอะก็วิ่งทางตรงมันก็จะเป๋อะเอออารมณ์ประมาณนั้นนะฮะล้อหลังก็อาจจะปรับแต่ไม่ต้องปรับเยอะนะครับ ปรับนิดเดียวนะฮะสัก ศูนย์จุดห้า ก็ได้ หรือปรับเป็นศูนย์เลยก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ <laughs> นี่แหละมีปรับแค่นี้เองนะครับ ก็ confirm เลย อ่าล้อเราก็จะแบะๆนิดนึง ประมาณนี้ ต่อไปเราก็จะไป drift กันนะครับ ไป let's go โอ้ยิ่งเหยียบท้ายยิ่งปัดนี่แหละคือรถ drift ที่แท้จริงครับผม อ่าเป็นไง เฟี้ยวฟ้าวแล้วคราวนี้ เราก็จะไป drift หัด drift นะครับผม สำหรับใครที่รถเดิมๆคิดว่า drift ยากนะก็เอามาแต่งก่อนแล้วค่อยเอาไป drift นะครับ แล้วก็มาทำเหมือนเดิมก็ได้ วนรอบ เสาธงนะ <laughs> ไม่ใช่เสาธงดิวนรอบสปอตไลท์อืมประมาณนี้ เออแล้วก็วนรอบอยู่อย่างนี้แหละ อาจจะวนไป ทางนู้นบ้างนะครับ อ่า แล้วแต่นะ เนี่ยมา drift ทางกว้างๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยผมแทบไม่ได้เลี้ยวเลยนะคือไอ้ตัวช่วยเลี้ยวอ่ะมันช่วยให้ผมเลี้ยวได้ smooth นะครับเราก็เหยียบคันเร่งอย่างเดียว แล้วเราจะเลี้ยวเราก็ปล่อยอย่างนี้เออค่อยๆทำอย่างนี้ไปนะครับ เออหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ เมื่อเราเริ่มชินกับการ drift แล้วนะครับต่อไปก็จะมา drift ตามลายนะครับผม drift ตามลายคืออะไรก็คือตามโค้งนั่นแหละ นะครับถ้าเกิดว่ามา drift โล่งๆแบบเนี้ย มันก็ไม่รู้ไงว่าเราจะ drift ไปทางไหนอะไรยังไงนะครับมันจินตนาการไม่ออกหรอกนะครับต่อไปเราก็มา drift ตามลายครับ อ่ะมันจะมีตรงนี้ ตรงตึกใหญ่ตรงเนี้ยมันจะมีทางขึ้นซึ่งมันเป็นทางขึ้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วก็มา drift ตามลายครับผม อ้าว ชนชน แล้วก็มา drift ตามลายนะครับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วเราก็เนี่ย ตามลายขึ้นไปครับ ตามลายขึ้นไปข้างบนนะฮะ เราจะได้รู้ว่าเอ้ยรถเราเนี่ยมาอยู่ในโค้งเราต้องเหยียบประมาณไหน แล้วก็ใช้พวงมาลัยประมาณไหนนะครับ เออพอเราเริ่มชินแล้วเราก็ เราจะเริ่มเป็นแล้วเราจะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับของพวกนี้เนี่ยมันอยู่กับการฝึกหัดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมา drift เป็นภายในสามสิบวินะครับผมอันนั้นแม่งไม่ใช่นะฮะอันนั้นแม่งเป็นมันในหนังนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องฝึกนะครับ ต้องฝึกอย่างเดียวเลยนะครับผม อืมประมาณนี้ อ่าแล้วก็ drift โชว์กันไปอีกสักรอบหนึ่ง เย่เยี่ยมยอด สำหรับผมนะความรู้สึกตอนจูนตอนนี้นี่คิดว่า ท้ายยังออกไม่พอนะ อยากได้ท้ายออกกว่านี้นิดนึงนะครับยิ่งเหยียบแล้วยิ่งท้ายปัดนี่แหละโอ้โหรถ drift ดีๆนี่แหละ แบบว่าชอบเลยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้แหละ หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับอันไหนที่ผมพูดแล้วอาจจะงงๆก็ลองไปกดย้อนดูพอมีเวลาก็ย้อนดูอีกนะครับเผื่อจะได้เข้าใจนะครับเพราะว่าบางทีผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผม เพราะว่าปกติผมก็เป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วนะ <laughs> ยิ่งมาพูดอะไรที่แบบมีสาระแบบนี้นี่คือแบบ อาจจะขัดหูขัดตาหลายๆคน <laughs> เออ อาจจะขัดหูขัดตาหลายๆคนหน่อยนะครับ อืม ก็จะประมาณนั้นนะครับผม เอาล่ะ อันนี้คือรถที่แบบว่าแรงม้าน้อยๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้เยอะอะไรนะ ต่อไปเรามาดูรถที่แบบว่าแรงม้าเยอะๆบ้างนะครับ อ่ะ ก็อย่างเช่น รถคันโปรดของผมเลยนะ แล้วก็เทคนิคการ drift ที่ค่อนข้างคิดว่าน่าจะ advance ขึ้นก็คือการใช้ control แบบจอยสติ๊กนะครับ หรือการใช้ control แบบสไลด์นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ control แบบสไลด์เนี่ย มันจะค่อนข้างดีครับ เพราะว่ามันควบคุมคันเร่งนะครับ ได้ละเอียดมากขึ้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ทำบนคอมนี่มันจะถนัดเปล่าวะ เนี่ย มันจะเร่งเครื่องทีละนิดก็ได้นะครับ หรือทีละเยอะๆก็ได้ เออ เข้า เข้า เข้าใจอารมณ์ใช่ไหม มัน มันจะควบคุมคันเร่งได้ค่อนข้างที่จะเนียนกว่านะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ปรับแบบเป็นสไลด์ไปนะครับ แต่สำหรับใครที่ใช้จอย control อย่างเช่นจอย Xbox หรือจอย พี เอส สี่ นะครับ ก็จะง่ายกว่านะครับผม เพราะว่ามันเป็นจอยไง พอมันเป็นจอยสติ๊กปุ๊บเนี่ย มันก็จะเล่นง่ายขึ้นครับผม ก็เหมือนกับเล่นเกมบน พี ซี นั่นแหละนะครับ เนี่ยมันก็จะเร่ง เร่งได้ทีละนิดๆนะครับ ตามน้ำหนักที่เรากดไปนะ เออ ประมาณนี้นะครับผม นี่แปดหกแปดหก drift รถจริงๆสนุกนะทุกคน เพราะว่าแรงเหวี่ยงมันไม่ได้มาแค่ข้างหน้าข้างหลังครับ แรงเหวี่ยงมันมาทั้งข้างๆครับผม อยากให้ทุกคนไปลอง drift รถจริงๆเหมือนกันนะ ใครที่พอมีเงินนะครับ แนะนำนะครับว่าลองไปเรียนกับอาจารย์ปอนดูนะครับ อาจารย์ปอน Drive to Drift นะฮะ ไอ้ที่ผมไปเรียนนั่นแหละนะครับผม สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไปแต่ตัวนะครับ เขามีรถให้เลยนะ มีรถให้มีแบบพร้อมอ่ะ มีรถมีสนามให้เรา drift นะครับ พร้อมเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเราจะไปชนหรืออะไรนะครับ ถ้าเกิดเราเอารถเขาไปชนเนี่ย เขาก็ไม่ได้เก็บตังค์เราเพิ่มครับ เขาก็เก็บตังค์เท่าที่เราเรียนนั่นแหละ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน บาทนั่นแหละนะครับ ก็ลองไปสอบถามดูนะครับผม ผมก็ไป drift มาโคตรหนุกนะฮะ อยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสดูสักครั้งในชีวิตนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปหัดนะครับ แล้วก็เอาไปฝึกฝนนะครับ แล้วก็จะได้มา drift กันในห้องออนไลน์นะครับผม อืม ก็ประมาณนี้แหละวันนี้นะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยครับ ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ ไปกระดิบมันๆไป ยูฮู วอน